คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยวันนี้มาคุยในคนดังนั่งเคลียร์
ใช่ค่ะ
เม เห็นบอกพร้อมเป็นนายกแล้วเหรอ
ถ้ามีเหตุการณ์ฉุกละหุกฉุกเฉินอะไรเกิดขึ้น
อ่า
แกบอกแกมีเงื่อนไข เพราะว่าจริงๆเนี่ยจุดยืนของแกเนี่ยแกบอกว่าถ้าจะเป็นนายกต้องเป็นนายกที่มาจากพรรคของแกต้องเป็นเสียงอันดับหนึ่งในขั้วนั้นน่ะ
คือคุณอนุทินยืนยันคำนี้มาโดยตลอดว่าถ้าจะเป็นนายกผมต้องเป็นเสียงข้างมาก
ใช่ ใช่
เดี๋ยวก่อนนะแล้วถ้าเราฟังตามช้อยแบบนี้คุณผู้ชมฮะคืออย่าลืมนะว่าคุณอนุทินเองตอนนี้ถอนตัว
อืม
จนหลายคนบอกอะสมมติอะท่านนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่รอดจากเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญก็ดีปปชก็ดีแล้วจะต้องหานายกคนใหม่เป็นไปได้ไหมว่าพอไม่มีคุณอุ๊งอิ๊งแล้วไปเอาคุณอนุทินเนี่ยขึ้นมาถูกไหมฮะกลับมาคุยกันใหม่คุณอนุทินเอาช้อยนี้ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ คือไม่ได้พูดถึงช้อยนี้ แต่พูดว่าถ้าสถานการณ์ฉุกเฉินที่สุดท้ายนายกลาออกหรือว่ายุบสภาไม่ใช่ยุบสภา
อ่ะ ต้องลาออกก่อน
นายกลาออกหรือเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินอะไรขึ้นมา แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้แกต้องขึ้นมาเป็น แกจะเป็นในเงื่อนไขที่ว่าจะเข้ามาสถานการณ์เฉพาะกิจเหมือนสมัยที่คุณอนันต์ปัญญารชุนขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีใช้เวลาแค่ สองสาม เดือน จัดการปัญหาทุกอย่างเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยุบสภา
กำลังจะบอกว่าถ้าสมมตินายกติดเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย
อืม
จะด้วยศาลรัฐธรรมนูญหรือจะปปชให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อ๋อถ้าหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ยังมีคนอื่นรักษาการ
ค่ะ ใช่
แต่ถ้าสมมติศาลรัฐธรรมนูญบอกให้พ้นเลย
อืม
นั่นหมายความว่าคุณอนุทินอาจจะ comeback ถ้าแต่มันก็ต้องให้เพื่อไทยเลือกด้วยดิเพื่อไทยต้องให้เพื่อไทยเลือกอะ
อืม มันอาจจะต้อง เออ มันอาจจะต้องมีสถานการณ์อะไรที่ฉุกเฉินมากกว่านั้น แต่แกก็ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรนะ
ถ้าพรุ่งนี้อะ ฮุนเซนทำให้ฉุกเฉินล่ะ
นั่นน่ะสิ เออ นั่นน่ะสิ
ถ้าพรุ่งนี้คุณฮุนเซนทำให้ฉุกเฉิน อย่าลืมนะเรื่องที่คุณจตุพรวิเคราะห์ คือถ้าเป็นเรื่องของคุณทักษิณเรื่องผลประโยชน์เนี่ยอาจจะทำให้มวลชนเนี่ยจุด
อืม ค่ะ
จุดขึ้นมาเยอะแต่ถ้าเรื่องสถาบัน
อืม
โอ้โหแสดงว่าพร้อม
อืม ใช่
แต่ถ้าเลือกตั้งจะต้องเป็นเสียงข้างมาก
ใช่ถ้าเลือกตั้งใช่ถึงจะเป็นนายก
ถึงจะเป็นนายกอ่ะก็ถูกแล้วต้องเลือกตั้งก็ต้องเป็นเสียงข้างมาก
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่แสดงว่าถ้าฟังตามนี้แล้วเราเข้าใจเองเนี่ยนะนั่นหมายความว่าถ้าสมมติเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองกับคุณอุ๊งอิ๊ง
อืม
แล้วเพื่อไทยยอมเปิดทางให้คุณอนุทินมา ผมก็จะมาชั่วคราว
หรือไม่ก็มีการเปลี่ยนขั้วและพรรคประชาชนเขาไม่สามารถที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้
ฮะ
เพราะว่า คุณพิธาถูกตัดสิทธิ์ไปแล้ว หรือมีเหตุการณ์อะไรที่มันต้องเปลี่ยนขั้วสลับขั้วแล้วจำเป็นต้องดันคุณอนุทินขึ้นมา แกก็พร้อมเพื่อที่สถานการณ์บ้านเมืองจะไปต่อได้
ถ้าสมมติเพื่อไทยเขาไม่เอาคุณอนุทินสมมตินายกออกแต่ถ้าภูมิใจไทยไปจับกับ
อืม
ประชาชน
อืม
มันก็มีสิทธิ์เหรอ
ก็คือถ้าเกิดมันเกิดสถานการณ์ที่ต้องเปลี่ยนขั้วสลับขั้วจับขั้วกัน แล้วไม่มีใครเป็น แกก็พร้อมที่จะรับ อืม
ถามคุณอนุทินป่ะไปกินข้าวกับใครที่โรงแรม
เออ
ถามป่ะ
ไม่ได้ถาม
ว่าไม่กี่วันที่ผ่านมาไปกินข้าวกับใครที่โรงแรม
ไม่ได้ถามไม่ได้ถาม
ไม่ได้ถามใช่ไหม ว่าที่ครับ
<laughs>
ฟังเสียงฮะ
จริงแล้วมันดันมาที่ผม นะครับ ผมว่ามันจะต้องมี เงื่อนไข มันก็คงไม่ใช่นายกที่แบบ
เงื่อนไข
อ่า
อยู่ไปตลอดครบเทอม
เป็นนายกปกติอยู่ครบเธอโอ้เปลี่ยนข้างมาแล้วก็ทำเป็น เป็นอันนี้เป็นรัฐบาลใหม่แล้วก็อยู่กันต่อไปคงไม่ได้ละ
คงอาจจะจัดการแค่สถานการณ์ฉุกเฉิน
นะครับ เพราะว่าสถานการณ์มันมันคงมันคงย่ำแย่เต็มทนและก่อนที่จะไปถึงวิกฤตศรัทธามากกว่านี้ก็คงจะต้องมีเงื่อนไขมีเทอมทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บต้องยุบสภานะซึ่งมันก็เคยเกิดในสมัยท่านอานันท์ปันยารชุนเป็น นายกรัฐมนตรี เมย์ไม่รู้ทันหรือเปล่า
ทันค่ะ
สามสิบปีก่อนท่านเข้ามาท่านบอกท่านเข้ามายุบจัดการเลือกตั้ง
ยังเป็นเด็ก ค่ะ
ได้ปุ๊บแล้วก็ยุบสภาซึ่งท่านก็ทำตามท่านเข้ามาแค่สองเดือนเองแล้วก็ยุบสภาเลือกตั้ง
ถ้าเงื่อน
ก็สง่างาม
ถ้าเงื่อนไขนี้รับไหมคะพี่หนู
ถ้าประเทศมันไปต่อได้ นะครับใครๆก็ต้องรับครับ
ค่ะ
นะครับ อย่างอย่างยิ่งตัวผมถ้าเข้ามาแบบนี้มันก็ขัดกับสิ่งที่ผมเคยพูด
อืม
แต่ถ้าทำเพื่อให้มันจบ reshuffle ใหม่ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีคนยุบสภา
อืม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 
ก็ต้องมีคนมายุบสภา
ค่ะ
นะครับ
อืม
ภายในเงื่อนไขนี้ก็ก็ก็ต้องทำแต่แต่แต่รับรองได้ว่าทำแน่นอนถ้าเป็นอย่างนั้น
อืม เพราะ ค่ะ
ไม่ต้องให้ใครมานั่งยื่นเงื่อนไขหรอกสมมุติเกิดมัน deadlock เราก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
กำหนดระยะมาเลยแล้วก็ไป
อืม
ยุบสภาแล้วก็ไปเลือกตั้ง
ค่ะ
คืนอำนาจให้กับ พี่น้องประชาชนไปจริง
นี่ คือถ้ามันเกิด deadlock อย่างที่คุณอนุทินพูดก็น่าสนใจว่าถ้าเพื่อไทยเขาไม่เอาเพราะมันต้องอาศัยเสียงมันก็ต้องไปพึ่งประชาชนพรรคประชาชนถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
เมื่อพึ่งพรรคประชาชน และแต่ก่อน บอกจับมือกันไม่ได้ถ้ามีการแก้หนึ่งหนึ่งสองแต่ถ้าสมมุติว่าจะอยู่ชั่วคราวมันจะแก้หนึ่งสองไม่ได้
ค่ะ อืมอืม
ก็มีโอกาสจะจับกับพรรคประชาชนเหรอ
ค่ะก็คือแต่ประชาชนเนี่ยบอกอยู่แล้วถ้าเกิดสมมติว่านายกลาออกก็ต้องโหวตใหม่เนี่ยจะไม่ร่วมโหวตใครแน่นอนนี่คือจุดยืนของเขาแต่คราวนี้สิ่งที่พี่หนูพูดเนี่ยไอ้
เออใช่ เออ
deadlock ที่ว่าเนี่ยมันจะมี deadlock อะไรที่เรานึกไม่ถึงทางการเมืองหรือเปล่าอะสิ
แต่ผมว่าคนอย่างคุณอนุทินนะแกผ่านเกมการเมืองมาเยอะแกต้องรู้แล้วแหละ
นั่นสิ เออ
ว่าเกิดอะไรขึ้น แสดงว่าถ้าเกิด deadlock เข้ามาได้แต่อีก
อืม
สองสาม เดือนยุบสภา
ใช่จัดการปัญหา
แล้วมั่นใจว่าภูมิใจไทยจะชนะ คุณผู้ชมครับ <laughs> ขณะที่คุณชูวิทย์ก็พร้อมจะกลับเข้าสู่สนามแล้ว
ค่ะ ใช่
แสดงว่าเอ๊ะหรืออายุรัฐบาลจะเกิดปัญหาไหมล่าสุดคุณชูวิทย์โพสต์บอกว่าหลังจากผมไปรักษาตัวมาตอนนี้พร้อมกลับมาแล้ว พลพรรครักประเทศไทยคุณชูวิทย์เขียนว่ายังไงครับเมย์
บอกว่าชูวิทย์กลับมาอีกครั้งหลังจากผมไปรักษาตัวมาสองปีวันนี้กลับมาในสถานะพลพรรครักประเทศไทยชีวิตที่เฉียดความตายประคับประคองร่างกายที่ถูกโรคร้ายกัดกินจนน้ำหนักเหลือเพียงแค่ห้าสิบแปดกิโลกรัมจากเดิมแปดสิบกิโลกรัมไม่ต้องบอกทรมานแค่ไหน แต่อยากบอกกับทุกคนว่าต้องสู้แค่ไหนมากกว่าสารภาพกันตรงๆสู้กับคนไม่ยอมคนมามากมายยังไม่เหนื่อยเท่ากับการต่อสู้กับตัวเองแต่นี่คือวิถีชีวิตปกติของมนุษย์คนหนึ่งพลพรรครักประเทศไทยไม่ได้เป็นพรรคการเมืองที่ต้องนำทุนมาทุ่มกับการแข่งขันและแสดงเทคนิคหาเสียงเพื่อให้ได้สสมาแปลงเปลี่ยนเป็นอำนาจเอื้อประโยชน์สนองตัณหาของตนเองและนำเงินที่ได้มาจากการเมืองมาเป็นทุนหาเสียงแสวงรักษาอำนาจในครั้งต่อไปแม้กระทั่งการแจกกล้วยเพื่อดึงสสมาสังกัดพรรคเหมือนเปลี่ยนรองเท้าเพื่อจะเอาไปต่อรองร่วมรัฐบาลประชาชนเขามองเป็นเรื่องขบขันเหมือนนั่งดูหนังละครที่จบไปเป็นซีรีส์โอ้โหแกโพสต์ยาวค่ะ
โพสต์ยาวเลยสุดท้ายก็คือจะเล่นการเมืองแล้ว
ใช่
อ่าคุณผู้ชมครับและกลับมาก่อนจะจบหมวดการเมืองล่าสุดอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย
ใช่
ซึ่งบอกว่าก่อนหน้านี้อาจารย์น่าจะป่วย
ใช่
ปรากฏว่าล่าสุดอาจารย์ชัยเกษมตีกอล์ฟ
กลางแสงแดดด้วยนะ
เฮ้ย
คือหลายคนบอกก่อนหน้านี้ว่าเอ๊ะแคนดิเดตนายกอาจารย์ชัยเกษมมีปัญหาสุขภาพถ้าคุณอุ๊งอิ๊งมีปัญหาอาจารย์ชัยเกษมจะไหวไหม
เอา เออ
วันนี้ออกมาเลยค่ะ
ตีกอล์ฟเลย
ใช่ค่ะ
แคนดิเดตนายก นี่ฮะ
นี่ค่ะ
ต้องบอกว่าแคนดิเดตนายกใช่ไหมโชว์สุขภาพแข็งแรง่เลยตอนนี้
น่าจะออก ใช ใช่ค่ะน่าจะออกมาตอบโต้ข่าวลือโดยตรงเลยแหละแล้วก็ตอกย้ำว่าเจ้าตัวยังสามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้แบบนี้อย่างแข็งแรงก็น่าจะพร้อมที่จะเป็นผู้ที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าถ้าเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้น
อ่า อ่ะประมาณนี้